มึงกูได้ข่าวลือมาเว้ยว่าห้องศูนย์หนึ่งสามมีผีจริงเหรอ
ทำไมเกิดแต่กับเราเจ็บจัง
กูได้ยินมาว่าพวกนั้นมันสิไปล่าท้าผีแต่ว่าเขาต้องไปให้ตรงเวลา
เดี๋ยวมึงเป็นยัง
เบิ่ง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 แนวคุณอะเห็นปะ
เบิ่งยัง
คุณ
โอ้ยช่วยบอกภาษาไทยหน่อยได้ไหมคะสบู่รู้เรื่องเลย
โอ้ยคุยอะไรกันวะช่วยพูดภาษาไทยได้ไหมคนฟังฟังไม่รู้เรื่อง
เบิ่งติลาคุณอะ
เบิ่งคุณนะเขาซื้อไอโฟนมา
นี่จ้า สวยอ่ะ โอ้ยซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ สวยเนาะ
โอ้ยของเขาสวยเนาะสีขาวมาก
อิจฉา
โอ้ยจะไปอิจฉากลุ่มเขาทำไม นี่จ้ะ iPhone สิบหก Pro Max เป็นไง สวยไหมสวยไหม
หุยนี่ดีวะไอ้แจ๊คที่มันสมเป็นมือขวากูน้อย
เซรั่มนารามาก
ได้
กล้องสวยมากสวยเนาะ
ใช่ไหมใช่ไหม
มืออาจารย์มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กินข้าวกลางวันอะไรกันคะ กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ อร่อยไหม
ไม่ไม่
ค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาขึ้นชื่อเรื่องความเชื่อนะคะ นักศึกษาคิดว่าความเชื่อ นักศึกษาเคยเชื่อแบบเรื่องอะไรบ้าง มีใครเชื่อเรื่องอะไรบ้างคะ
เชื่อเรื่องผีค่ะ
เชื่อเรื่องความฝันค่ะ เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ค่ะ
ค่ะ มีใครอีกไหมมีใครเชื่ออะไรอีกไหมมีใครเชื่ออะไรอีกไหม อืม อ่ะ สิ่งที่เพื่อนพูดมานั้นก็ใช่แต่ว่าความเชื่อนั้นมัน มีหลายประเภทเนาะอ่ะ วันนี้ก็มีความเชื่อทั้งหมด สิบเอ็ด ประเภทที่นักศึกษาจะได้รู้กัน หนึ่งคือความเชื่อเรื่องบุคคลอย่างเช่นก็เป็นการตั้งชื่อ สัตว์แต่วันนี้เราจะมา เรียนความเชื่อเรื่องวิญญาณ ค่ะวันนี้นะคะที่เรียนกันไปนักศึกษาได้ความรู้อะไรบ้างคะ สักคนละข้อสองข้อก็ได้ มีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
ได้ความรู้ทุกอย่างที่อาจารย์สอนมากเลยค่ะ
โอ้โหโอเคค่ะวันนี้ก็ พอแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไป กลับเนี่ย ลูก
อย่าเข้าไป จ้ามีอะไรจะมา กูได้ยินมาว่าพวกนั้นมันสิไปล่าท้าผีแต่ว่าเขาต้องไปให้ตรงเวลาเพราะว่าสิได้เจอของดี
เฮ้ยมันพูดอะไรวะอีกทีดิ
โอ้ยอีก้อยมันบอกว่ากลุ่มนั้นมันจะไปล่าท้าผีแต่ต้องมาให้ตรงเวลามันจะได้เจอของดี
ของดีเลยวะ
โอ้ย
สรุปของดีวันนี้จริงไหมโอ้ยอยู่สักทีไปไปไป
นู่นนู่น
หน้าที่นี่สิจัดให้
เป็นจังไดวะ
สไลด์เอาจังได คือ คือ คือ
คือไม่ได้ยินว่ะ
โอ้ย ฟังตั้งนาน
เอาจังสิ
เอาจังได
มึงกูได้ข่าวลือมาเว้ยว่าห้องศูนย์หนึ่งสามมันมีผี
จริงเหรอ
จริงกูได้ยินข่าว
เป็นไงเรียนเมื่อเช้าเป็นไงกันบ้างว่าแต่คุยอะไรกันอยู่
ก็กูอะได้ยินข่าวลือมาเว้ยว่าห้องศูนย์หนึ่งสามอะ
คือเรื่องมันเป็นแบบนี้เว้ย ห้องศูนย์หนึ่งสามอะ เป็นห้องที่เขาห้ามเข้าหลังหกโมงเย็นเป็นต้นไป เพราะว่ามีคนเคยเห็นเงาเดินผ่านอยู่ในห้อง บ้างก็ว่าเป็นเงาผู้หญิง บ้างก็ว่าในห้องนั้นอะเป็นเงาผู้ชาย
กูได้ยินมานะเว้ยว่าลุงยามแก่เดินผ่านหน้าห้องนั้นแล้วก็ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เว้ยแก๊กแก๊กอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ลุงแกทุบเลยวะ
อีแปมมาเนี่ย เอองั้นกูไปก่อนนะ
อะไรวะ
ปล่อยมันกลุ่มนั้นก็เป็นอย่างนี้แหละ
แปมอีกแล้วนะฉันรู้อยู่แล้วเชียวว่าเสียงแก๊กๆคืออะไร
งั้นเอาอย่างนี้เราไปพิสูจน์กันเองดีไหม
เออมาเถอะไม่กลัวอะไรอยู่ละ
โอ้ย อีแปมเงียบ
ไม่ต้องกลัวหรอกคืนนี้มีคนไปตั้งเยอะตั้งแยะกลุ่มนั้นก็ไปกันนะเว้ย
ไหนวะเพื่อนเยอะไม่เห็นจะมีใครมาเลยพวกเราเจอดีกันปะเนี่ย
เฮามากันจักคนได้ลองนับเบิ่งดูเรียงหน้ากระดานดู อีนับแล้วเด้อ หนึ่ง
สอง
สาม
สี่ห้าหก
เจ็ด
อะไร อะไร ว่า
ว่าเจ็ด
มากันแค่หก
ไปทั่วเลยนับไปนับไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคน
มึงเป็นอะไร
เดี๋ยวมึงเป็นยัง
โอ้ยามเย็น จบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์